ผู้ช่วยผู้อำนวยการใหญ่สายงานเทคนิคสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกเป็นประธานในพิธีปิดการฝึกอบรมหัวหน้าสถานีโครงข่ายโทรทัศน์ส่วนภูมิภาคที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ที่โรงแรมรายาแกรนด์อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาพลตรีเศรษฐศิริตรีศักดิ์ศรีผู้ช่วยผู้อำนวยการใหญ่สายงานเทคนิคสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกเป็นประธานในการปิดฝึกอบรมสัมมนาหัวหน้าโครงการขออภัยค่ะหัวหน้าสถานีโครงข่ายโทรทัศน์ส่วนภูมิภาคกองทัพบกประจำปี 2558 โดยมีผู้เข้าฝึกอบรม 40 คนทั้งนี้ตามที่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกได้อนุมัติให้แผนกโครงข่ายโทรทัศน์ฝ่ายโครงข่ายโทรทัศน์ระบบดิจิทัลดำเนินการฝึกอบรมหัวหน้าสถานีโครงข่ายโทรทัศน์ประจำปี 2558 ตั้งแต่ 15-19 มิถุนายนเป็นต้นมา มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้ได้รับการอบรมได้รับทราบถึงนโยบายการปฏิบัติงานจากผู้บริหารและสามารถที่จะนำนโยบายไปประยุกต์ในการปฏิบัติงานให้เกิดประสิทธิภาพเพิ่มพูนความรู้และเปลี่ยนประสบการณ์ในการปฏิบัติงานทั้งทางด้านเทคนิคด้านธุรการและด้านการส่งกำลังบำรุงระบบการทำงานของเครื่องส่งโทรทัศน์ระบบดิจิทัลรวมไปถึงการปรนนิบัติบำรุงการซ่อมบำรุงอุปกรณ์การออกอากาศให้สามารถทำงานได้อย่างสมบูรณ์ต่อไป
กองทัพ